หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้เปิดปฏิบัติการทวงคืนบ้านสามหลัง ขณะที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตำบลชำรากก็ปฏิบัติหน้าที่ดูแลบ้านเรือนประชาชนอย่างดีค่ะ นาวาเอกธรรมนูญวรรณาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดท่านได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่บริเวณบ้านสามหลังในพื้นที่บ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองตราดซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ถูกฝ่ายกัมพูชานั้นรุกล้ำอธิปไตยไทยมาอย่างยาวนานกว่า สี่สิบ ปี โดยหลังตรวจพบว่ากัมพูชาได้มีการเสริมกำลังและอาวุธพร้อมเปิดฉากยิงใส่ฝ่ายไทยก่อนทำให้มีเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นหวั่นไหวต่อเนื่องเป็นระยะจนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็น ส่วนชาวบ้านในพื้นที่ตำบลชำรากโดยเฉพาะกลุ่มผู้ชายและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบที่ยังคงปักหลักเฝ้าระวังพื้นที่ดูแลบ้านเรือนให้กับประชาชนที่ได้มีการอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวเมื่อได้ยินเสียงระเบิดก็ต้องรีบหลบไปยังหลุมหลบภัยเพื่อป้องกันอันตรายจากกระสุนตก นายสมชายชัยเวชชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหมู่ห้าตำบลชำรากได้เปิดเผยถึงนาทีที่ว่าขณะที่ตนเองนั้นกำลังนอนพักผ่อนอยู่ในช่วงตีห้าได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นหนึ่งครั้งตามด้วยเสียงรัวอีก สองถึงสาม ครั้งแล้วก็ต่อเนื่องรวมกว่าสิบนัดซึ่งถือว่ามีความถี่และรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตนได้ส่งครอบครัวไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยตั้งแต่เมื่อวานแต่ตนเองนั้นตัดสินใจที่จะอยู่ในพื้นที่ต่อเพื่อทำหน้าที่ชรบคอยเป็นหูเป็นตาและดูแลความสงบเรียบร้อยโดยใช้บังเกอร์เป็นที่มั่นถึงแม้สถานการณ์นั้นจะดูรุนแรงแต่ชาวบ้านที่นี่เขาไม่เสียขวัญเพราะว่าคุ้นชินกับเหตุการณ์ชายแดนมาตั้งแต่อดีตและที่สำคัญก็คือมั่นใจในศักยภาพของทหารไทยที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยทำให้รู้สึกอุ่นใจในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
วันผมส่งครอบครัวไปแล้ว คือเหลือเหลือเราตัวคนเดียว คือและอีกอย่างหนึ่งผมเป็นชรบหมู่บ้านด้วย ก็คือ ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์รุนแรงมากมายผมก็จะ ประจำอยู่คือแบบเป็นเป็นยามคอยดูอะไรเงี้ย รู้สึกตื่นมาประมาณตีห้ากว่าก็ได้ยินเสียงตึ้มแล้วก็ลุกขึ้น ขึ้นมาแล้วจะมาล้างหน้าล้างตาเอาได้ยินอีกสักพักนึงก็ได้ยินอีกตึ้ม แล้วสักพักล้างหน้าล้างตาอะไรเสร็จแล้วผมก็ออกมาที่บังเกอร์ ครับเนี่ยก็มาบังเกอร์ก็มันยังสางๆยังไม่สว่างนะ แล้วก็ได้ยินอีก อีกสองสามที่ คือผมอยากให้ คือไม่อยากให้ยืดเยื้อนะมันมันก็ เสียเวลาด้วยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยนะคือถ้า มันไปได้ในความคิดที่คุยกันทุกคนน่ะ คือเขาอยากแบบว่า คืองวดนี้คืออยากให้จบไปเลยเงี้ย